สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรทรานส์ฟอร์ม พบกับผมดรเอธรรมนาถโพธิ์ศิริพงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรและพัฒนาปรับปรุงคุณภาพของดินนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาลุยสวนผักออร์แกนิกกันนะครับ เราจะมาดูกันซิว่ามีวิธีการปลูกและการดูแลผลผลิตอย่างไร ให้มีคุณภาพและมีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนนะฮะที่บ้านยางส้านอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกันหรือยังครับคุณผู้ชม ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับเจ้าของแปลงผักออร์แกนิกกันเลย ตามผมมาเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของแปลงผักออร์แกนิกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของแปลงผักออร์แกนิกกันก่อนนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อชนกฤษกล้านรงขวัญแล้วก็ชื่อเล่นฐานแล้วก็
พี่ถาปลูกผักอะไรบ้างฮะที่นี่ฮะ
อ๋อตอนนี้ก็ปลูกหลายอย่างครับมีตึงสลัดผักกาดขาวกะหล่ำปลีหัวไชเท้าเชอรี่ที่ส่งนี้จะมีประมาณสักสิบห้ารายการครับ
คำว่าผักออร์แกนิกหรือผักอินทรีย์เนี่ยมันคืออะไรฮะพี่ถาฮะ
คือผักออร์แกนิกหรือว่าผักอินทรีย์เนี่ยคือเรา
มันมันคืออย่างเดียวกันใช่ไหมฮะ
อย่างอย่างเดียวกันคือว่าเราบ่ต้องใช้สารเคมี
โอเค พวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าพวกนี้เราก็ใช้ไม่ได้เลยถูกไหมฮะ
อ๋อใช้ไม่ได้
แล้วอย่างวัชพืชพวกนี้ถ้าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะฮะแล้วเรามีวิธีการกำจัดยังไงบ้างครับ
คือเราจะใช้คนงานถอนเอาหรือว่าเอา <coughs> จอบ
อ๋อถอนเอาเลยก็คือ
เอาจอบแล้วแซะแซะเอาออก
ครับถ้าต้นมันโดดๆขึ้นมาอย่างนี้ก็คือเราก็จะถอนออกเลย
ถอนถอน
ถ้าเราไม่ใช้สารเคมีเราไม่ใช้พวกเขาเรียกว่าปัจจัยการผลิตอย่างเงี้ยแล้วเรามีวิธีดูแลผลผลิตยังไงให้มันมีคุณภาพ
ถ้าจะหึ่งงามเขียวเนี่ยเรา เอาใจไอ้ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนไข่ที่เราทำหรืออันกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อื ม อืม
ว่า จุลินทรีย์หน่อกล้วย
ครับ
ถ้าเราฉีดพ่นมันก็ทำให้ไอ้
อืม
ผักเรางามเนี่ยครับ
แล้วพี่ถามองตลาดคิดยังไงฮะถึงมาทำผักออร์แกนิก
คือเมื่อก่อนเนี่ยคือทำไอ้เคมีทั่วไปเหมือนเจ้าบ้านนี่ครับ
อ๋อ
จุดเปลี่ยนตอนตอนนั้นไอ้ให้ไป พ่นยาเนาะในในไร่ข้าวโพดเนี่ย
อ๋อไปพ่นยาอะไรครับเป็นยาอะไรพี่ยาฆ่าหญ้า
ไอ้ไปพ่นยา อ่า อ่ายาฆ่าหญ้าถึงบ้านเนาะแมลงเนี่ย กินเข้าปุ๊บก็มีอาการที่เวียนศีรษะเหมือนเหมือนกับ
อืมเห็นไหมฮะ
ช็อกช็อกแหละ
อ
ดีนะที่เขาห้ามส่งโรงพยาบาลตาลน่ะหมอบอกว่าไอ้เนี่ยสารพิษไอ้ตัวคักในในเลือด
ื ม อืมเยอะเกินไป
เกิน เยอะเกิน
แล้วทำให้เราจะวูบหมดสติ
ครับครับครับ
อืมนี่คือความอันตรายนะครับ
ก็เลยปิกมาเอ๊ะ เราทำการเกษตรเนี่ยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนี่ยบ่ทำแล้วมัน อยู่บ่ได้เนาะ
ใช่ครับ
จะไปรับจ้างในเมืองก็
อืม
บ่ค่อยถนัดละ
ครับแล้วได้ข่าวมาว่าการปลูกผักออร์แกนิกของพี่ถาเนี่ยรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนอันนี้จริงไหมฮะ
ครับครับช่วงนี้มีแล้ว
โอ้โหท่านผู้ชมเราไปปลูกผักออร์แกนิกกันดีกว่าไหมฮะ พื้นที่ทั้งหมดที่เราปลูกเนี่ยมันประมาณกี่ไร่ครับพี่
คือของของไอ้นี่มีสี่แปลงเนาะแปลงแปลงแรกก็ประมาณห้าไร่
อืม อือฮึ
แปลงที่สองนี่แปดไร่แปลงที่สามนี่ อ่าสี่ไร่ปลายเหมือนกันแล้วก็แปลงที่สี่นี่แปดไร่
ครับ ก็คือเราจะหมุนเวียนผักสิบห้าชนิดอยู่ในพื้นที่ของเรา
ครับครับแม่นนะครับ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ ผมเองก็อยากรู้แล้วและท่านผู้ชมเองก็อยากรู้มากๆแล้วว่ามันมีวิธีการยังไงนะการปลูกผักออร์แกนิกเนี่ยมันเริ่มจากเพาะเมล็ดหรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยว
ครับครับ
เราไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะพี่ถา
พอได้ได้ครับได้ครับ
โอเคครับไป โอ้พี่ถาครับอันนี้คืออะไรฮะคือเนอร์เซอรี่ของต้นกล้าเหรอฮะหรือว่าอะไรฮะเต็มไปหมดเลย
ครับ อันนี้เป็นไอ้เพาะไอ้ต้นกล้าครับเมล็ดนี้มันต้องมีการคลุกสารสารเคมีเนาะแต่ว่า
อ๋อโอเค
ก่อนที่เราจะมาเพาะมาลงเนี่ยคือเมล็ดนี้เราต้องล้างน้ำอุ่น
อ๋อคือคำว่าออร์แกนิกหรืออินทรีย์เนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลยใช่ไหมพี่
ครับครับแม่นนะครับ
พี่ถาครับหลังจากที่เราล้างเมล็ดเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราก็มาโรยในนี้ถูกไหมพี่
ครับครับแม่นนะครับ
อ่าพอมันเริ่มงอกขึ้นมาเราถึงจะ
ย้าย
ย้าย
ย้ายใน
มาลงหลุมนี้
ในหลุมนะครับ
อืม พอย้ายเสร็จปั๊บเนี่ยมันต้องใช้เวลากี่วันพี่มันถึงจะต้นใหญ่ได้ขนาดนี้
คือถ้าอ่า ถ้าย้ายเสร็จแล้วเราไปวางเนาะเราหดน้ำเมื่อดูแลให้ประมาณสักอ่าสิบห้าวันแล้วก็สองวันนะครับ
อืม อ๋อประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวัน
ถ้าใหญ่เออ เออถ้าใหญ่ประมาณนี้ก็สามารถที่ไปลงแปลงได้ครับ
อืม ก็คืออายุ ยี่สิบวันหลังจากที่เราย้ายอันนี้ลงไปเริ่มนับหนึ่ง
ครับครับ ครับครับ
อ๋อพอมันได้ไซส์นี้เราก็ถึงจะย้ายไปลงแปลงอีกทีหนึ่ง
ครับครับแม่นนะครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป
ครับ
รบกวนให้พี่ถาเนี่ยนำต้นกล้าที่พร้อมปลูกเนี่ยไปลงดินกันเลยไหมฮะ
ครับได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมคิดว่าหลายท่านเนี่ยคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าวิธีการปลูกผักออร์แกนิกเนี่ยมันมีวิธีการอย่างไรบ้างและการเตรียมดินเนี่ยมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าเตรียมดินให้ดีตั้งแต่ต้นเนี่ยแล้วผลผลิตก็จะเจริญงอกงามสมบูรณ์แข็งแรงนะครับมีความต้านทานโรคและแมลงพิถามีวิธีการเตรียมดินอย่างไรบ้างนะฮะก่อนที่เราจะเอาต้นกล้าพวกนี้ลงไปปลูกในดินอย่างเงี้ยฮะ
คือดินนี่ เป็นที่สำคัญเนาะค่า
อือฮึ
พี เอช มันต้อง ดี
อ่า พี เอช ของดินนะครับ
ครับครับก่อนที่เราจะปลูกเนี่ยเราต้องไถพรวน
อื
แล้วทิ้งไว้
ม
ไถหนึ่งรอบเออหนึ่งรอบ
ไถหนึ่งรอบก็เพื่อปรับโครงสร้างของดินให้มันร่วนซุยขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมัก
ไถเสร็จปั๊บเนี่ยเมื่อเรายกล่องแปลงเสร็จแล้วเราก็ฉีดสารปรับปรุงคุณภาพของดินเข้าไปใช่ไหมครับพี่อ่าแล้วพี่ถาฉีดพ่นยังไงพี่ผสมยังไงเอ่ย
นั่นนะครับครับครับนะครับ คือผสมนี่เราใส่ใส่ถังสไปหลังก็ได้แปลงของผมเนี่ยถ้ามีแทงใหญ่เนี่ยเราสามารถที่ เทในแทงใหญ่แล้ว
อ๋อโอเค
ปล่อยสปริงเกอร์นะครับ
ก็คือว่าเวลาเราใช้ไอสารปรับปรุงดินเนี้ยผสมลงไปในถังใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็ปล่อยมากับสปริงเกอร์เนี้ย
ครับ
มันก็จะลงดินถูกต้องไหมพี่ท่านผู้ชมหลายท่านมีคำถามถามเข้ามาเยอะมากว่าเอ๊ะถ้าเราใช้สารปรับปรุงดินก็ดีหรือปุ๋ยน้ำทรานส์ฟอร์มของเราก็ดีเนี่ยแล้วปล่อยไปกับสปริงเกอร์แบบนี้นะฮะมันจะโดนพืชไหมมันจะโดนดินไหมอย่างเงี้ยนะฮะโดนนะครับโดนโดยเฉพาะในช่วงก่อนปลูกหรือการเตรียมดินอย่างนี้นะฮะสังเกตว่าเราจะวางจะมีระยะการวางสปริงเกอร์ใช่ไหมพี่อ๋อสลับฟันปลาระยะ
ครับ ครับครับมันครับเขา แล้วมีวาล์วด้วยครับถ้า
อ่ามีวาล์วปิดเปิดซึ่งมันก็จะโดนหน้าดินอยู่แล้วถูกไหมฮะอ่าโอเคโอเค
อ่าถ้าปล่อยทีเดียว ครับแม่นนะครับ
อันนี้ก็คือว่าดินพร้อมปลูกแล้ว
ครับ ดินพร้อมปลูกครับครับอยู่ครับ
อ่าเนี่ยมันมันซุยมากเลยอ่ะ มันร่วนซุยมากเลยอ่ะ
มัน อืมมันบกแข็งเลยครับ
อ่าคือก่อนหน้าที่จะเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยดินมันจะแน่นถูกไหมพี่และเหนียว
ครับแน่นครับครับเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเคยเจอไอ้ปุ๋ยเคมีเอ้ย
อื ม อืมอืมอืมเนี่ยนะฮะดินมันจะซุยมาก
ไอ้สารเคมีเอ้ยแต่ว่า เราปิกมาทำอินทรีย์แล้ว
เห็นไหมฮะ
ไอ้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะทำมาติดต่อกัน
อืม
สามสี่ ปีดินยังยังดีเหมือนเหมือนเดิมเลยครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวต่อไปให้พี่ถา แนะนำหรือสอนท่านผู้ชมทางบ้านให้ดูลุยเลยครับพี่ถา
คือ ครับครับ ถ้าเป็นต้นสลัด
อ่ะเดี๋ยวผมถือให้
ต้นน้อยเนี่ยคือเอาไม้เนี่ยจิ้มเอา
อ๋ออันนี้เราจะจิ้มหลุมปลูกแบบนี้
คือ อ่า คือว่าดินเฮานี่มันบ่แข็งสามารถที่เอาเอาไม้ธรรมดาเนี่ยจิ้มก็ได้ครับนี่ครับเอาพอเอาข้ามมาแล้วก็
จิ้มเห็นไหมฮะจิ้มได้แบบ อ๋อบีบออกมาเป็นต้นอย่างนี้
อ่าลงลงเนี่ยแล้วอ่าบีบ
แล้วก็วางลงไปในหลุมที่เราเสียบไว้เมื่อกี้ยังไงนะครับพี่ถาเราบีบ
เออวางเออ อ่ะบีบบีบบีบ
อ๋อบีบที่ก้น
บีบที่ก้นครับก็เราดึงดึงมา
บีบแล้วก็ดึงออกมา อ่าอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็วางลงไปในหลุมที่เราเสียบไว้แล้ว
อ่าเราย้ายอ่า วาง
อย่างนี้เราก็เอาดินกลบนิดนึง
ครับ
อ่าอีกต้นหนึ่งพี่อีกต้นหนึ่ง บีบนะฮะบีบก้นแล้วก็ดึงขึ้นมา
ครับเราดึงขึ้นอืมแล้วลงนะครับใน
ลากยาวมาก
ในหลุมนะครับ
แล้วก็เสียบลงไป ปึ๊บดินนุ่มมากนะพี่
ครับนุ่มครับ
นุ่มมากๆ
ถ้าถ้าดินดีเนี่ยคือมันนุ่มแล้วเอานิ้วแย่เออจิ้มได้เลยครับ
โอ้นี่ใช้นิ้วจิ้มได้เลยนะฮะดิน อันนี้คือดินที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนิ่มมากๆ พี่ถามีสัดส่วนในการใช้สารปรับปรุงดิน Transform Soil ยังไงบ้างพี่เดี๋ยวแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านได้เลยฮะ
คือใส่ ห้ากรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
อ๋ออันนี้ถังนี้ก็คือถังยี่สิบลิตรถูกไหมพี่
ครับครับ
โอเค
แล้วก็สามารถที่เราพ่นได้หนึ่งไร่ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราผสม
อืมประมาณห้ากรัมนะครับผสมเลย
ปึ๊บลงไป
ในถังเลยเขย่าเขย่าหน่อยหนึ่งครับ
อ่าเขย่าหน่อยนึง โอเค
เพื่อให้เข้าเข้ากันครับ
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่เราจะฉีดสารปรับปรุงคุณภาพของดิน Transform Soil เพื่อปรับคุณภาพของดินก่อนการเพาะปลูกผักออร์แกนิกของเราแล้วนะครับเพราะว่าส่วนสำคัญที่สุดก็คือการปรับปรุงคุณภาพของดินถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย ครับก็อยากจะให้พี่ถาเนี่ยฝากแง่คิดดีๆนะครับเกี่ยวกับการทำการเกษตรแบบอินทรีย์หรือว่าออร์แกนิกเนี่ยให้ท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งฮะ
ครับจะฝากหมู่เกษตรกรที่ทำเคมีว่าหนึ่งเนี่ยคือการทำ
ครับ
อินทรีย์เนี่ยเราบ่ต้องหวังว่าจะได้สตางค์
อืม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 
หวังว่าเราสุขภาพเรา แล้วก็คนกินถ้าได้สองตัวเนี่ยเราก็มีความสุข
ใช่ อ่าอันนี้สำคัญ
คนกินก็มีความสุข
อันนี้สำคัญครับอันนี้สำคัญ
ครับครับ เงินเงินเนี่ยคือมัน
จะตามมาทีหลัง
ตามมาทีหลัง ของให้เราจริงใจต่อลูกค้า
อืม
จริงใจต่อคน
ครับก็ขอให้เราใส่ใจเรื่องคุณภาพไว้ก่อนทั้งคนปลูกแล้วก็คนกิน
ครับครับ แม่นะครับ ครับแม่นะครับครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นๆมันจะตามมาเองใช่ไหมพี่ถา
ครับครับครับแม่นะครับ
โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเต็มอิ่มไปด้วยความรู้ดีๆเรื่องออร์แกนิกการปลูกพืชออร์แกนิกนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ถาชาญกฤษมากๆเลยนะครับพี่ขอบคุณมากสำหรับความรู้ดีๆฝากไปถึงท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปเดินทัวร์สวนก่อนนะฮะเพราะว่าสวนพี่ถาเนี่ยใหญ่มากๆถ้าดีไม่ดีเนี่ยขออนุญาตเก็บผักไปฝากท่านผู้ชมได้ไหมฮะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองกินผักออร์แกนิก Swiss Chard กันสดๆเลยนะฮะมาดูซิว่าออร์แกนิกพลังใบมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะฮะเด็ดขึ้นมาสดๆเลยนะครับ Swiss Chard ออร์แกนิกนะครับ อืม แดดจ๋าเอมาแล้ว <laughs> อร่อยครับดีต่อสุขภาพ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้แล้วก็ทักษะที่สามารถนำไปใช้ได้จริงเกี่ยวกับเรื่องผักออร์แกนิกของเรานะฮะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในตอนนี้นะครับครั้งหน้าจะมีเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับการเกษตรอะไรมาฝากท่านผู้ชมเนี่ยอย่าลืมรอติดตามชมกันได้นะครับฝากการติดตามไว้ด้วยสองช่องทางนะฮะก็คือช่องทางที่หนึ่ง Facebook Fanpage เกษตร Transform นะครับแล้วก็ YouTube Channel เกษตร Transform นะครับในนี้ก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเกษตรแบบนี้นะฮะแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรขออุบไว้ก่อนรอติดตามชมกันได้ในเทปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย